T-Tech
Preview.
Samsung เปิดตัว Galaxy Tap S แท็บเล็ตระดับพรีเมียมรุ่นล่าสุด บนหน้าจอแบบ Super AMOLED ในราคาไม่ถึง 20,000 บาท พร้อมเปิดตัว Samsung Experience Store ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลางห้างสยามสแควร์วัน Samsung Galaxy Tap S มากับสุดยอดหน้าจอแบบ Super AMOLED ความละเอียดถึง 2560 x 1,600 พิกเซล เหนือชั้นด้วยเทคโนโลยี Adaptive Display ปรับสี background และการแสดงผลให้ดีที่สุดในทุกๆสถานการณ์ ดีไซน์สวยงามทันสมัย สะดวกต่อการพกพา ด้วยความเบาเพียง 467 กรัมสำหรับรุ่น 10.5 นิ้ว และ 298 กรัมสำหรับรุ่น 8.4 นิ้ว มี 2 สีให้เลือกสรรทั้ง Titanium Bronze และ Dazzling White
นี่คือระบบ ของภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีในนวัตกรรมทั้งหมดนะครับซึ่งตัว Tab S เนี่ยจุดโดดเด่นของมันเลยเนี่ยคือไม่ว่าจะเรื่องของ resolution ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น deep contrast ที่มากขึ้นเป็นร้อยเท่านะครับแล้วก็เรื่องของสีการที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันมากกว่าปกติประมาณสัก20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งใกล้เคียงกับสีความเป็นจริงมากเนี่ยการรวมเอาเทคโนโลยีแบบนี้เข้าไปเนี่ยมันทำให้เราเห็นอรรถรสของการที่เราชมภาพบนนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังวิดีโอ music ทั้งหมดนะครับที่เรา enjoy อยู่ทุกวันนะครับวันนี้ก็จะเป็นเห็นอะไรที่นวัตกรรมมันนี้มันตอบโจทย์อันนี้เป็นหน้าที่เราอยู่แล้วจะเห็นว่าช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเราเป็นรายแรกๆเป็นเจ้าแรกๆที่นำเอานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาในตลาดตลอดเวลาซึ่ง Tab S ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราประกาศความชัดเจนว่าเราคือผู้นำนวัตกรรมจริงๆนะครับแล้วผมเชื่อว่าหลังจากเนี้ยต่อไปถึงปลายปีก็มีอีกแน่นอนครับมีอีกหลายตัวนะตั้งแต่ต้นปีมาเราเปิด Galaxy S5 มาตอนนี้เป็น Tab S นะครับซึ่งเป็น flagship ของเรา ปลายปีมีแน่นอนครับอดใจรอเลยครับยังไงติดตามให้ได้ครับ
สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ Samsung Galaxy Tap S สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์ Samsung และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
Preview.